ความเจ็บปวดนะคะ ถ้าเป็นความเจ็บปวดทางด้านร่างกายเนี่ย วันเวลาเนี่ยมันจะช่วยเรารักษาตัวเยียวยาบาดแผล บางครั้งมันก็อาจจะหายดีหายสติ แต่บางครั้งมันอาจจะทิ้งร่องรอยแผลเป็นไว้เป็นความทรงจำ มันก็เหมือนความเจ็บปวดทางด้านจิตใจของเรา บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะลืมเลือนมันไปแล้วตามกาลเวลา แต่บางครั้งเนี่ยเรื่องบางเรื่อง มันก็ยังคงทิ้งบาดแผลไว้ใน จิตใจของเรา มันก็ยังคงตามมาหลอกหลอนชีวิตเรา แต่เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตมนุษย์ เราต้องอดทนต่อสู้กันต่อไป เพราะว่าความทุกข์ความสุขมักจะแวะมาหาเราเสมอในทุกๆวินาที ในทุกๆลมหายใจที่เรายังคงอยู่ ฉะนั้นเราต้องอดทนสู้ เพราะนี่คือชีวิตและมันคือชีวิตจริง เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าเกิดความเจ็บปวดมาเยี่ยมเยียนชีวิตคุณ คุณจะเป็นคนประเภทไหน คุณจะรับมือกับสิ่งที่ ความเจ็บปวดที่มาเยือนชีวิตคุณได้อย่างไร แม่หมอมีไพ่ให้เลือกสามกอง ไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ทำจิตให้เป็นสมาธิ หลับตาเบาๆ ระลึกถึงไพ่สามกอง สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วมโนจิตถึงไพ่ที่คุณต้องการ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือกองที่สาม กองใดกองหนึ่ง แล้วอธิษฐานไว้ในใจ เรามาฟังคำเฉลยกันค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่เทพีมลิกัน เธอเป็นเทพีด้านการแก้แค้น อุปถัมภ์นักบวชแม่มด สำหรับ การโต้ตอบการรับมือกับความเจ็บปวดสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนั้น คุณยิ่งเจ็บปวดมากเท่าไหร่ ทรมานกับความรู้สึกมากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นบาดแผล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือจิตใจก็ตาม คุณพร้อมจะเป็นไฟบรรลัยการแผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นๆ คุณไม่สนใจไม่ได้แคร์ว่าใครจะได้รับผลกระทบต่อการโต้ตอบของคุณ แต่คุณ อยากระบายความเจ็บปวดออกมาเพียงเท่านั้นเอง ยิ่งคุณแสดงถึงความก้าวร้าว ความโต้ตอบที่รุนแรงมากเท่าไหร่แต่ภายในใจของคุณมันช่างเจ็บปวดเสียเหลือเกิน คุณอ่อนไหว หัวใจของคุณมีแต่รอยน้ำตา ยิ่งคุณแสดงถึงออกถึงความก้าวร้าว ชีวิตของคุณมันก็แปลกเสียเหลือเกิน ความเจ็บปวดมันไม่ได้หายไป คุณอ่อนแอลงทุกวันทุกวัน แม่หมออยากจะแนะนำว่า ให้วางทิฐิลง อย่าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ลองรู้จักการให้อภัย ชีวิตของคุณ จะไปต่อได้ง่ายกว่านี้ คุณจะมีความสุขมากกว่านี้ วางมันลงนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณจะได้ไพ่เทพี บริเวณ เธอเป็นเทพี ตัวแทนความปองดองความรักระหว่างบริเตนกับไอร์แลนด์ เธอเปรียบได้ดั่งเทพีวีนัสแห่งทะเลเหนือ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนี้นะคะ เมื่อคุณ ได้พบกับความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือจิตใจ คุณเป็นคนที่ฉลาดกับความรู้สึกต่างๆคุณสามารถเข้าใจถึงสัจธรรมแห่งชีวิต คุณสามารถที่จะให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่น โดยปราศจากความบาดหมางความคิดแค้นใดๆก็ตาม คุณมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ อี คิว ไอ คิว ได้อย่างดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นไม่ว่าปัญหาใดๆความเจ็บปวดใดๆเข้ามาเยี่ยมเยียนชีวิตคุณ คุณสามารถ move on ได้อย่างรวดเร็วคุณสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วเพราะคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองมากกว่าที่จะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ความเจ็บปวดต่างๆและคุณรู้จักการให้อภัย ผู้อื่นและตัวเองเช่นเดียวกัน การให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดของคุณค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะคุณได้เทพีนิก นิกเป็นเทพีแห่งความมืดเป็นเทพีแห่งรัตติกาล ความมืดเป็นจุดกำเนิดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลใดๆก็ตาม เมื่อความเจ็บปวดมาเยี่ยมเยียนชีวิตคุณ คุณจะตอบรับ ด้วยการอาการที่นิ่งสงบหรือรอยยิ้มที่สวยงาม คุณจะไม่แสดงให้ใครเห็นว่าคุณมีความเจ็บปวดใดๆแฝงอยู่ คุณจะไม่แพร่งพรายออกไป คุณจะน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้ตัวของคุณเอง และคุณพร้อมที่จะปกป้องคนรอบข้างคนที่คุณรักของคุณ ไม่ให้เขาเจ็บปวด คุณยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะเก็บความกดดันความเครียดความเจ็บปวดต่างๆไว้ด้วยตัวของคุณเอง คนรอบข้างไม่เคยรับรู้ว่าคุณรู้สึกแบบไหน รู้สึกเช่นไร คุณเกิดมาพร้อมเพื่อความเสียสละ ยิ่งคุณเสียสละมากเท่าไหร่ คุณรู้ไหมคะ มันก็ทำร้ายคุณมากเท่านั้น คนรอบข้างของคุณอาจจะมองไม่ได้เห็นคุณค่าสิ่งที่คุณทำเลย แต่คุณก็พร้อมยอม ที่จะทำมันต่อไป ที่จะยอมเสียสละมันต่อไป ที่จะยอมรับความเจ็บปวดต่างๆไว้แต่เพียงผู้เดียว และสุดท้ายคุณก็จะก้าวผ่านมันไปได้ในทุกๆครั้ง เพราะเป้าหมายของคุณ เกิดมาเพื่อปกป้องคนอื่น ความเจ็บปวดของคุณ ก็มาจากความเสียสละของคุณนั่นเอง บางครั้งนะคะ เราอาจจะต้อง ให้คนอื่นเรียนรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นๆบ้างก็ได้ เราก็เป็นมนุษย์ เราไม่สามารถที่จะกางปีกได้อย่างสยายได้อย่างกว้างขวางเพื่อจะปกป้องใครได้ทุกๆคนนะคะ อยากให้คุณลองลองเปิดใจ ลองพูดคุยลองแบ่งปันกับคนรอบข้างบ้าง รู้ค่ะว่าคุณผ่านไปได้ทุกปัญหา แต่คุณไม่สงสารตัวคุณเองบ้างเหรอคะ เพราะฉะนั้น พยายามมีเพื่อนบ้าง พยายามปรับทุกข์กับคนที่คุณไว้ใจบ้าง คุณจะดีขึ้นนะคะ